ก็วันนี้ก็มาสอนทำเควสเออร์เวียง วิธีรับเควสก็กดรับเควสที่ผีดำนะ ข้างหน้าเควสมันจะมีวงเล็บว่าเออร์เวียงนะ เควสมันจะพาเราไปแถวโอริลิทา เสร็จแล้วมันจะพากลับมาที่หมู่บ้านกริสนะ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้รับเควสเพิ่มอีก4เควสก็คือเควสส่งอาวุธ3เควสแล้วก็เควสส่งขยะ1เควสงั้นก็เริ่มจากเควสอาวุธธาตุนะอาวุธธาตุจะสามารถ drop จาก monster ในฮาดุม ทุกที่นะ เวลา drop อ่ะมันก็จะมี NPC ขึ้นมาสังเกตได้จาก minimap มันจะมีจุด NPC สีแดงๆอยู่ ก็กดคุยกับ NPC แล้วก็กดสวมใส่ item แค่นั้นก็เสร็จ quest แล้วนะ quest มันก็จะมี3 quest ก็คือมีอาวุธธาตุ3ชนิดนะ มีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุสายฟ้า เราก็ต้องหาอาวุธให้ได้ครบ3ธาตุนะ ถึงจะผ่านทั้งหมด quest ผ่านแล้วเขาก็จะให้ของมาตามนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็น quest ส่งขยะจากมอนฮาดุมทุกที่นะ มันก็จะมี7ที่ เราก็ไปฟาร์มให้ได้ที่ละ100ขยะนะ แล้วก็เอามาส่ง quest นี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ
When you're down in the dark. Religion is something to try when you're falling apart.
เรียบร้อยมันจะให้เมล็ดแห่งความว่างเปล่ามา ต่อไปมันก็จะให้ทำเควสโชคชะตาของหมู่บ้านกรีซก็มันจะให้เราไปหาสัญลักษณ์ของฮาดุมทั้งหมด9อัน แล้วก็นำมาเรียงต่อกันนะ แล้วก็เดินตามผมเลยแล้วกัน
Soon giving in is time, 'cause we're falling apart. Love didn't find, love didn't find your heart. Nights didn't count, lies didn't count at all. Love didn't find, love didn't find your heart. Nights didn't count, lies didn't count at all. Love didn't find, love didn't find your heart. Nights didn't count, lies didn't count at all. Love didn't find, love didn't find your heart. Nights didn't count, Lies didn't count at all. Love didn't find, love didn't find your heart. Silence didn't count.
ก็จบแล้วสำหรับคลิปทำเควสเออร์เวียนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye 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 bye